มาแล้วค่ะ เซลล์ฝนมาแล้วค่ะ เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮงสองนะคะ วันนี้นะคะก็ มีลูกค้านะคะถามเข้ามาว่าแบบมีรถยุโรปที่ราคาไม่เกินล้านไหมนะคะ จริงๆอ่ะรถยุโรปราคาไม่เกินล้านฝนมีหลายคันมากเลยนะคะ แต่ฝนอยากขายคันนี้ค่ะ เห็นไกลๆเนี่ยก็หล่อหล่อแบบไม่ไหวแล้วนะคะ คันนี้เป็น BMW นะคะ สามสองศูนย์ ดี ค่ะ F สามสิบ นะคะ เป็น สามสองศูนย์ ดี ปี สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่น M Performance นะคะ สภาพสวยทั้งภายนอกและภายในค่ะ คันนี้นะคะ ฝนบอกก่อนเลยว่าจะมีทั้งจุดเด่นนะคะ และจุดด้อยภายในคันเดียวกันเลยค่ะ แต่ถ้าใครหาอยู่นะคะ คันนี้ป้ายแดงไม่มีแล้วนะรุ่นนี้นะคะ เข้ามาดูรถก่อนค่ะ ฝนอยากให้เข้ามาดูรถก่อนนะคะ เข้ามาดูรถเข้ามาทดลองขับได้ก่อนเลยนะคะ ฝนจะพูดถึงข้อด้อยของคันนี้ก่อนเลยนะคะ ข้อด้อยของคันนี้ที่น้องเออน่าสงสารแบบนี้นะคะ เพราะว่าน้องไมล์ค่อนข้างเยอะค่ะ แต่เจ้าของเก่าอะค่ะ มือเดียวนะคะ เจ้าของเก่าดูแล maintenance ดีค่ะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดตามระยะที่ต้องเข้าเลยนะคะ เลขไมล์น้องอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น กิโล อย่าเพิ่งตกใจค่ะ ไมล์เยอะเพราะว่าน้องอะประหยัดน้ำมันนะคะ น้องเป็นดีเซลเนาะ แล้วน้องก็คือจะค่อนข้างประหยัดน้ำมัน เจ้าของก็เลยใช้เยอะและไม่เคยมีปัญหา อันนี้ฝนรับประกันเลยนะคะ ส่วนข้อดีของน้องคันนี้นะคะ คือถ้าใครเนี่ยหา F สามสิบ ปีนี้รุ่นนี้อยู่นะคะ ถ้าไมล์น้อยอ่ะ ไมล์แบบหลักหมื่นอ่ะ หลักหมื่นอ่ะ คันนี้ฝนว่าต้องมีล้านสองแน่ๆ ต้องมีถึงล้านสอง ล้านสองห้า ล้าน ล้านหนึ่งห้า ต้องมีอยู่แล้วนะคะ แต่คันนี้ค่ะ เออ ด้วยความที่น้องเขาไม่เยอะเนาะ เราก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็มือสองค่ะ มันก็จะมีข้อดีข้อด้อยอย่างเงี้ย ราคานะคะ คันนี้ฝนให้อยู่ เก้าแสนเก้าหมื่น นะคะ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าลูกค้าผ่อนอ่ะ เออ จัดยอดเต็มอาจจะผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นเก้าพัน เกือบเกือบ สองหมื่น นะคะ ยังไงอ่ะ สนใจเข้ามาดูรถก่อนค่ะ ที่รถบ้านเฮงเฮงเฮงสองนะคะ ฝนเปิดทุกวัน ถ้าดูคลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ติดเรื่องไมล์ ฝนว่าน้องคันนี้คุ้มจริงๆค่ะ